บัดนี้นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาถึงยังชั้นเจ็ดที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับซึ่งตามภาพที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมี นางนันทวรรณชื่นสิริรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านเขตสองพรรคเพื่อไทยในหัวหน้าในโอกาสที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้รอรับเดินทางเข้ามาในห้องประกอบพิธีด้วยครับ
ช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของพิธีการค่ะ
พระบรมราชโองการ ประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้ง นายเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา จึงแต่งตั้งให้ นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
นายเศรษฐาทวีสินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้กำลังทักทายพูดคุยกับบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่เดินทางมาตามภาพที่จะได้เห็นก็มีทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมีคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบคุณอนุทินชาญวีรกูลมีทั้งทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก้มกราบนะครับในส่วนของบิดาของภริยาท่านนะครับท่านเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้มีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติตันเจริญมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ มีคุณสุทินคลังแสงมีหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้
ค่ะ ซึ่งเราจะได้เห็นครอบครัวของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินภริยาและบุตรสาวค่ะคุณชนันดาทวีสินค่ะ
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคลแก่ชีวิตและขวัญกำลังใจอันสูงสุด แก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติ สนองพระราชปณิธานตามพระปฐมบรมราชโองการ และตามเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการ ในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมา ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทย ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร และหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาล ที่สนับสนุน ตลอดจนภาคประชาสังคม เอกชน สำหรับความเชื่อมั่น และความไว้วางใจให้ผม ได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดิน พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพ ผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ผมมั่นใจว่าสี่ปีต่อจากนี้ จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญ เรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ รายได้ รายจ่าย ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ความมั่นคง สังคม การต่างประเทศ สิ่งแวดล้อม กฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม การทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมาย ที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม และความยากลำบาก ผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤต บรรเทาปัญหา สร้างการพัฒนา การเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาค ไปจนถึงในภาคของครัวเรือน ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า บริหารงบประมาณภาครัฐอย่างโปร่งใส มีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ สร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชน ภาคต่างประเทศ ทำให้ภาคประชาชนและราชการเติบโตไป พร้อมๆกัน ผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน สร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์ เคารพความแตกต่างทางความคิด และเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมาย สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง และตรงไปตรงมา ในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดัน ร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้า พี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมขอให้คำมั่นว่า รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะทำงานอย่างหนัก เพื่อบำบัดความทุกข์ สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทย และคนทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่ เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัย เป็นประเทศที่มีเกียรติ และศักดิ์ศรี ในเวทีนานาชาติอีกครั้ง ผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
พิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ